ชุดละ30 บาทครับพี่3ลูกกับน้ำปลาหวานนะครับแก้วขมิ้นเลยครับ30ครับพี่3ลูกกับน้ำปลาหวานนะครับ มะม่วงไหมครับชุดละ30 บาทจ้า30 บาทครับพี่3ลูก ปลาหวานเลยครับ พอแล้ว มไหมครับชุดละ30 บาทครับพี่เอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่ ชุดละ30 บาทครับพี่3ลูก ชุดละ30 บาทเลยครับพี่ ชุดละ30 บาทเลยครับ ใช่ใช่ใช่ พี่เอากี่ชุดชุดหนึ่ง30 2ชุด50พี่ ชุดละ30 บาทครับพี่
นี่ดูน้ำจิ้มนะครับ
ถ้าแก่มันก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวพี่
นี่แค่เขาเรียกนะน้ำตาลแค่50 โลนะพี่เนาะ
ใช่พี่อ่างหนึ่ง 20 โลพี่
ช่วงนี้ เนี่ยเนาะแต่ว่าทำสองอ่าง
ใช่พี่ ใช่พี่3อ่างทำมาพี่ ชุดละ30 บาทเลยครับ มันลุมพี่มันไม่ทันพี่
ใช่ไหม ไม่ทันใช่ไหมพี่
ใช่พี่วางตักไว้ก่อนเลย
ได้
พี่3ลูก
ลองชิมนะแอดลองกินก่อนนะครับนี่
เอาเปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับพี่
กินกันหน้าร้านเลย
แล้วอ่ะพี่ก็ไม่ต้องครับ พอแล้ว40 บาทครับ หวานเพิ่ม
ตอนนี้เราก็อยู่กันกับที่ร้านนะครับ
ชุดละ30 บาทเลยครับ3 ลูกกับน้ำปลาหวานนะครับ
มะม่วงนะครับน้ำปลาหวานนะครับ ที่นี่ขายเป็นชุดนะครับชุดละประมาณ30 บาทนะครับ
ชุดละ30 บาทเลยครับ 3 ลูกกับน้ำปลาหวานเลยครับพี่
นี่ตอนนี้เราก็อยู่กันที่งาน ดินแดงแดนแห่งรักนะครับ ก็อยู่กับร้าน มะม่วงน้ำปลาหวานไม่มีชื่อนะครับ ผมสังเกตผมไปหลายงานมากเลยเจอร้านพี่เขาครับเขาไปขาย
ชุดละ 30 บาทเลยครับพี่
งานแฟร์
ชุดละ30 บาทเลยครับ 3ลูกกับน้ำปลาหวานนะครับ
แทบทุกงานเลยนะครับ งานเกษตรแฟร์พี่เขาก็ไปอะ
เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันเดียพี่
เดี๋ยวไปพูดคุยกับพี่เขาดีกว่า
ลงไหมครับ ครับชุดละ30 บาทครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
พี่ครับพี่
พี่ชื่ออะไรครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อโน้ตครับพี่
พี่โน้ตนะฮะ
ครับผมเอาเปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับพี่
ผมไป เจอทุกงานเลยเดี๋ยวให้พี่โน้ตขายของกัน
พี่เอากี่ชุดพี่30 บาทครับพี่3ลูกกับน้ำปลาหวานครับพี่พี่ครับ เอาชุดเดียวหรือว่า2ชุดครับพี่ ชุดละ30 บาทครับ แต่ว่าน้ำปลาหวานนะเราเพิ่มได้นะพี่เพิ่ม10 บาทจะได้น้ำปลาหวานอีก2ถุงนะพี่เอาน้ำปลาหวานเพิ่มไหม30 บาทครับพี่ ชุดละ30 บาทเลยครับพี่3ลูกกับน้ำปลาหวานนะครับแก้วขมิ้นครับ
โอ้ลูกค้าเยอะเลยไม่ทันได้ถาม
ครับพี่
พี่โน้ตวันนี้ขายปกติขายวันละกิโลได้ในมะม่วง
ถ้างานนี้ได้400ครับพี่300-400ครับพี่
อ๋อ300-400 โลเหรอพี่
ใช่พี่ใช่ครับพี่
งานก็มีมาได้ประมาณสัก
พอได้อยู่
3-4 วันใช่ไหมพี่
3วันนี้วันที่4พี่
วันที่4เนาะ
ครับพี่
โหขายไปกี่ตันแล้วเนี่ยพี่
ตันห้าครับพี่ประมาณตันห้า
ตันห้า ตันห้านี่เป็นกิโลก็ประมาณ 1,500 โลได้ไหมพี่
ใช่พี่ใช่
คือถือว่าขายได้เยอะครับ
ชุดละ 30บาทครับ
อันนี้เป็นมะม่ว งพันธุ์อะไรครับพี่โน้ต
แก้วขมิ้นครับพี่
เป็นแก้วขมิ้นเนาะ
ครับ
มีพี่ขายพันเดียวเลยไหมครับตอนนี้
ขายพันเดียวเลยครับพี่แก้วขมิ้น ชุดละ30ครับ
ในส่วนของราคานี่พี่ขายเป็นชุดยังไงครับพี่
ชุดละ30พี่มะม่วง3ลูกกับน้ำปลาหวานครับพี่
อ๋อมะม่วงมี3ลูกแล้วก็
น้ำปลาหวาน1ถุงพี่
น้ำปลาหวาน1 ถุง
แต่เราเพิ่มได้เพิ่ม10 บาทก็ได้2ถุงน้ำปลาหวานนะ
อ๋อ
เพิ่มได้แล้วแต่คนกินเยอะกินน้อยพี่
เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันดีครับพี่
ชุดละ30 บาทเลยครับพี่3ลูกกับน้ำปลาหวานครับพี่
โอ้ยพี่โน้ตปกติมะม่วง3ลูกมันก็30 บาทแล้วนะ
ใช่ครับพี่
อันนี้มีแถมน้ำจิ้มอีกเหรอ
ใช่พี่โอ้
แต่จริงๆแล้วน้ำจิ้มพี่ก็ขายชุดละ10 บาทเนาะ
ใช่ครับพี่
10 บาท
ได้กำไรตรงนั้นแหละพี่กำไรตรงน้ำปลาหวานนี่แหละดึงดูดลูกค้า
ปกตินี่เราใช้น้ำตาลวันละกี่โลได้นะครับ
50พี่
อ่าจะ
ถ้าธรรมดานะพี่
เฉพาะวันนี้ใช่ไหมพี่เฉพาะงานนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ ถ้า งานใหญ่ๆหลวงพ่อโสธรอยุธยาไงพี่วันเป็น100 กิโลน้ำตาล
อ๋อที่งานที่เมืองเก่าที่อยุธยาที่ผ่านมานะพี่
ใช่พี่
ใช้100 โลเองเหรอพี่
100 โลน้ำตาลพี่100 โลน้ำตาลเดียว
แล้วส่วนน้ำจิ้มนี่เป็นสูตรของทางร้านเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่ทั้งบ้านเลยพี่ ทั้งบ้านขายแบบนี้หมดเลยพี่
โอ้
ชุดละ 30 บาทครับ3 ลูกครับพี่
น้ำจิ้มนี่ข้นเข้มข้นมากครับไอ้ตรงนี้น้ำจิ้มนี่เราใช้เป็นเขาเรียกน้ำมีเป็นปลาย่างมีเป็นอะไรไหมพี่
ไม่มีพี่ไม่มี
อ๋อจะก็จะเป็นแบบว่าเป็นน้ำตาลแล้วก็มีส่วนผสมของไอ้นี่เนาะ
ใช่ ใช่ครับพี่ ชูรสรสดีไม่ใส่ครับพี่สลามกินได้พี่ใส่ใจอย่างเดียวครับพี่
<laughs> นี่
ชุดละ30 บาทพี่สาว3ลูกกันนะป้าหวานครับพี่
วันละขายเป็นตันนะพี่
เอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่สาว
อ่า
เปรี้ยวมันพี่เอากี่ชุดพี่30 บาทครับแต่ว่าน้ำปลาหวานเราเพิ่มได้นะเพิ่ม10
4 วันเนี้ย
บาทได้น้ำปลาหวานอีก2ถุงนะ
พี่เขาขายตันกว่าๆมาแล้วนะครับก็คือ1,000
โอ้โมงให้เยอะปลาหวานเพิ่ม
กว่าโลนะ
ปลาหวานเพิ่ม ชุดละ30 บาทจ้า3ลูกกันน้ำปลาหวานครับมองไหมครับพี่ชุดละ30 บาทครับ
40 บาทครับ
ชุดละ30 บาทครับพี่ อะไรนะพี่ตอนได้ครับเอาซอนให้พี่ก่อนนะ ชุดละ30 บาทจ้า
อ๋ออย่างนี้คุณพี่เขาเพิ่มเป็นน้ำจิ้มนะพี่เนาะ
ใช่ครับพี่
เห็นลง TikTok
ขอบคุณครับพี่
เนี่ยดังนะพี่นะร้านนี้
ชุดละ30 บาทครับพี่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ ชุดครับพี่ ชุดหนึ่ง30 2ชุด50พี่เอากี่ชุด กี่ชุดนะจ๊ะชุดเดียวนะ 30 บาทจ้า
คนมุงร้านพี่เขาเยอะมากนะครับ
น้ำปลาหวานเพิ่มได้นะ10 บาทได้อีก2ถุงนะ เอาอย่างละชุดอย่างละชุด พี่เอากี่ชุดชุดละ30 2ชุด50พี่ ชุดละ30 บาทเลยครับ ใช่ใช่ใช่ พี่เอากี่ชุดชุดหนึ่ง30 2ชุด50พี่ เอากี่ชุดพี่สาว ครับผม30 บาทครับพี่น้ำปลาหวานเราเพิ่มได้นะพี่นะเพิ่ม10 บาทจะได้น้ำปลาหวานอีก2ถุงนะ
เพิ่มน้ำปลาหวานนะพี่
ชุดละ3ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอลูกค้าด้วยดิ นี่ไหมครับ มันจะหาทอนลำบาก ชุดละ30 บาทเลยครับออนมาหาแลกเหรียญให้หน่อยเนี่ย
พี่โน้ตเห็นบอกว่ามีแบบเหมือนเป็นเปรี้ยวกับไม่ประมาณใช่ไหมพี่มี
ใช่เปรี้ยวเลยกับเปรี้ยวมันพี่
อ๋อก็มีสองรุ่นเนาะ
ใช่พี่มีแก่กับอ่อนนะพี่
อ๋อแต่จริงๆแล้วก็เป็นมะม่วงพันธุ์เดียวกันเนาะ
ไม่ เอาเหรียญอย่างเดียว
แค่แก่กับอ่อน
ใช่พี่พันเดียวกันแหละมีแก่กับอ่อน
เป็น
หาแลกเหรียญอย่างเดียว ชุดละ30 บาทครับพี่
นี่ดูน้ำจิ้มนะครับ
ถ้าแก่มันก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวพี่
นี่แค่เขาเรียกนะน้ำตาลแค่50 โลนะพี่เนาะ
ใช่พี่อ่างหนึ่ง 20 โลพี่
ช่วงนี้ อ๋ออ่างเนี่ยเนาะแต่ว่าทำสองอ่าง
ใช่พี่ ใช่พี่สามอ่างทำมาพี่ ชุดละ30 บาทเลยครับ ชุดละ30 บาทเลยค็รับ
ตอนนี้ก ยังมาซื้อร้านพี่เขาทันครับในงานดินแดงแดนแห่งรักนะครับงานก็
ครับพี่
จัดกันที่ วันที่13เนาะพี่เนาะถึงวันที่ 22 ตัวร้านพี่เขาก็ยังขายอยู่
ครับผมใช่พี่
ต่อไปนี่พี่ไปขายที่ไหนต่อครับพี่โน้ต
กาชาดบางกรวยนะครับพี่
บางกรวยเนาะ
ใช่
ปกติงานจัดที่ไหนพี่ปีนี้
ตัดใต้สะพานพระราม7ครับพี่
อ๋อฝั่งโรงไฟฟ้าใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ฝั่งไฟฟ้าครับ
แล้วดูได้ทำเลยังพี่ตอนนี้
ก็ผมอยู่ตรงกลางๆอ่ะ
เอากลางๆอ๋อก็พูดง่ายๆเดินดูมีไม่กี่ร้าน
เลยกาชาดมาหน่อยอ่ะ ใช่พี่
ถ้าเป็นแบบเป็นแบบปอกสดอย่างเงี้ยมีไม่กี่ร้าน
ใช่พี่ดูป้ายก็รู้พี่ร้านผมดูป้ายสังเกตป้าย
โหต้องบอกทั้งหลังนี่แน่นเลย
ใช่พี่
<laughs> นี่กระสอบละกิโลได้พี่
ถุงละ30 โลพี่
ถุงละ30 โลนะครับขนกันมาที 5-6 กระสอบ
อันนี้ 15ก็400 โลนิด
15 ถุง
15 ถุงตกถุงละ 30 โลพี่
15 ถุงถุงละ 30 โลนะ อัดกันมาแน่นๆเลย
ชุดละ30 บาทเลยครับเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่ มองไหมครับชุดละ30 บาทครับพี่เอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่ เห็นไหมพี่สาว30 บาทครับพี่ แต่ว่าน้ำปลาหวานเราเพิ่มได้นะพี่เพิ่ม10 บาทอีก2ถุงน้ำปลาหวานเพิ่ม เป็น40 บาทครับพี่ชุดละ30ครับ3ลูกกับน้ำปลาหวานครับแม่ ชุดหนึ่ง30 บาทครับ3ลูก เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับอร่อยนะครับ ชุดละ30 บาทจ้า3ลูกครับต้องมาหน่อย ชุดละ30 บาทเลยครับพี่
พี่โน้ตเห็นเมื่อกี้เห็นมีสับแล้วก็ให้ลูกค้าชิมนี่เป็นเทคนิคนะพี่
ใช่พี่ ใช่เอาละให้เขาชิมเพื่อได้ชิมรสชาติน้ำปลาหวานเรา
อ๋อเพราะบางคนมันจะแบบว่าถ้าสมมติอร่อยเขาอาจจะซื้อไป2 ถุง 3ถุง
ใช่ ใช่หลายชุดถูกพี่ถูก
เนี่ยต้องบอกเป็นเทคนิคการขายนะครับ
ใช่พี่ใช่ พี่เขาไม่ชิมเขาไม่รู้หรอกอร่อยไม่อร่อย
ใช
ดูห่น้าเขาบอกโหทำอร่อยเปล่าถูกป่ะ แต่ไม่รู้หรอกมันแซ่บมาก
แซ่บมากเลย
ใช่พี่
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคการขายนะ
ครับพี่
นี่โล ถุงละประมาณ30 โลนะครับ
ใช่พี่
ก็จะมีเติมทั้งหลังเติมมาเรื่อยๆนะ
เติมเรื่อยๆพี่ ชุดละ30 บาทครับ มะม่วงไหมครับชุดละ30 บาทครับพี่ ชุดละ30 บาทจ้า ชุดละ30 บาทจ้า3ลูกกับน้ำปลาหวานครับพี่ ถ้า2ชุดจะลดให้10 บาทครับพี่
อาชิมอาชิมอ่ะ
พี่เอากี่ชุด30 บาทครับพี่พี่เอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่ น้ำปลาหวานเราเพิ่มได้นะพี่นะเพิ่ม10 บาทจะได้น้ำปลาหวานอีก2ถุงนะ
เพิ่มน้ำปลาหวานนะพี่10 บาทได้อีก2ถุง
พี่เอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่
เป็น40ครับ
พี่เอากี่ชุดชุดหนึ่ง30 2ชุด50พี่
40 บาท
พี่สาว ให้เต็มถุงแล้วครับพี่ พี่เอากี่ชุด30 2ชุด50มา แต่ว่าน้ำปลาหวานเราเพิ่มได้นะพี่เพิ่ม10 บาทได้น้ำปลาหวานอีก2ถุง30 บาทครับพี่สาว ชุดละ30 บาทจ้าโมไหมครับชุดละ30ลูก เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมัน
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเลย
เอากี่ชุดคะ30 บาทครับ แต่ว่าน้ำปลาหวานนะเราเพิ่มได้นะครับถ้าเพิ่ม10 บาทจะได้น้ำปลาอีก2ถุงนะ มา ครับ ม่วงไม้ชุด30 บาทจ้า
ช่วงว่างพี่โน้ตก็จะตัก
ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยตอนกลางคืนคนมันลุมนี่มันไม่ทันนี่
ใช่ไหมไม่ทันใช่ไหมพี่
ใช่พี่วางตักไว้ก่อนเลย
วางตักไว้ก่อนนะ
บางทีลูกค้าเพิ่มน้ำปลาหวานเยอะแป๊บเดียวตะกร้าเนี่ยแป๊บเดียวหมดแล้ว
ใช่ไหม
เต็ม
ต้องตักไว้ก่อนครับช่วงนี้ที่ผมมาเนี่ยคือ5 โมงกว่าๆนะคนก็เริ่มทยอยเดินกันมาแล้ว
ใช่ ชุดละ 30 บาทพี่เอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันพี่สาว
เชิญครับพี่
เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่ เปรี้ยวกี่ชุดชุดหนึ่ง30 2ชุด50พี่ถ้า2ชุดจะ110 บาทครับพี่
เดี๋ยวประมาณสักทุ่มเนี่ย6 โมงทุ่มเนี่ยคนจะแน่นเลยตลาด
ใช่พี่ ชุดเดียวนะพี่ ชุดละ30 บาทครับพี่ น้ำปลาหวานเราเพิ่มได้นะพี่เพิ่ม3ลูกกับน้ำปลาหวานนะครับ เอาโมมาจ้าชุดละ30 บาทจ้า3ลูกครับก็น้ำปลาหวานจ้า
เดี๋ยวผมเอาไปชิมบ้างพี่โน้ต
เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันพี่
เอาเป็นแบบว่าเปรี้ยวมันแล้วกัน
ครับผม ชุดละ30 บาทครับพี่3ลูก
ลองชิมนะแอดลองกินก่อนนะครับนี่
เอาเปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับพี่
กินกันหน้าร้านเลย
น้ำปลาหวานพี่ก็ไม่ต้องถุง พี่เอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่ แม่กี่ชุดจ้าชุดหนึ่ง30 2ชุด50แม่2ชุดอ่ะให้พี่คนนี้ก่อนประมาณ2ถุง ชุดละ30 บาทครับพี่ นะครับ
มะม่วงนี่ก็คือมันไม่เปรี้ยวมากครับแบบกำลังกิน
เคยกินแล้วขอบคุณครับแม่2ชุดนะ2ชุด50ครับน้ำปลาหวานเพิ่มไหมแม่เพิ่ม10 บาทได้น้ำปลาหวานอีก2
ตัวมะม่วงมันกรอบมากครับ
เป็น60 2 ชุดเพิ่มน้ำปลาหวานทอน
บอกเลย นี่ซัดกันหน้าร้านเลยครับ
เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่ เปรี้ยวนะพี่เอากี่ชุด30 2ชุด50 พี่
พี่โน้ตเพิ่มน้ำจิ้มไปด้วยนะ
ได้ครับพี่เพิ่มน้ำจิ้มให้พี่เขาด้วยโอเคเพิ่มได้เพิ่มน้ำจิ้มให้พี่กันนะของพี่คนนะ พี่อันนี้ก็เพิ่มเดี๋ยวก่อน ได้พี่ สองชุดไงเพิ่มน้ำปลาหวาน พี่ครับ พี่ครับ พี่อันนี้สองชุดเหมือนกัน
แซ่บจริงครับ
พี่เอาน้ำปลาหวานเพิ่มไหม โอ้ไหมครับพี่
ตัวน้ำจิ้มนี่ก็เผ็ดกำลังดีครับแบบว่า
พี่อันนี้สองชุดเพิ่มน้ำปลาหวานเหมือนกัน
กำลังดี ก็จะมีเหมือนเป็นพริกป่นด้วยแล้วก็เป็นพริกสดด้วยครับ
ชุดละ 30 บาทจ้า 3ลูกกับน้ำปลาหวานจ้า เรียนเลยประมาณเลยครับชุดละ 30บาทแล้ว
มีเหมือนแบบเหมือนลูกโดดครับน้ำพริก เป็นน้ำจิ้มน้ำปลาหวานนะ
ชุดละ30พี่3ลูกกับน้ำปลาหวานหน่อยนะครับ เพิ่มน้ำปลาหวาน เอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันพี่ชายหน่อยนะครับ สองชุดนะ
ยังไงก็มาชิมกันได้นะครับมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับชุดละ30 บาทนะครับในงาน ดินแดงแดนแห่งรักนะครับตั้งแต่ 13 นะครับถึง 22 นะครับที่หน้าเขตดินแดงครับหรือถ้าเจอร้านพี่โน้ตที่ไหนก็ฝากอุดหนุน มะม่วงน้ำปลาหวานของร้านพี่โน้ตด้วยนะครับต้องบอกว่าทีเด็ดจริงๆเดี๋ยวแอดขอกลับไปชิมมะม่วงน้ำปลาหวานของพี่โน้ตก่อนครับ
ชุดละ30 บาทจ้า